ยำอะไรเนี่ย รสชาติห่วยแตกมาก
ขอโทษด้วยนะคะ บอกเจ๊ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเจ๊ขายกิจการไปให้พี่คนนี้แล้ว
พี่ พี่ทำได้ไงเนี่ย รสชาติอะนะหมาไม่รับประทานเลยพี่
ท่าทางเขาน่ากลัวจังเลยอะค่ะ
โอ้โหไม่มีอะไรจ้ะคือว่าคนเมาอะนะมันก็หาเรื่องไม่ธรรมดาพี่เจอบ่อยพี่เป็นเจ้าของร้านพี่เคลียร์ได้ไม่ต้องห่วงจ้ะ เออน้อง พี่แนะนำนะ ถ้าเมากลับไปนอนดีกว่า นะ และไออาหารในจานที่น้องพูดถึงเนี่ยรสชาติมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะพี่ไม่ได้ทำให้คนกิน พี่ตั้งใจทำให้หมากิน
เฮ้ย พูดกับหมาอย่างนี้ได้ไงวะ
ก็พูดกับหมาพี่ก็ต้องพูดอย่างนี้แหละเว้ยไอ้น้องเฮ้ยอย่า ขอเตือนไว้ก่อนว่าอย่ามีเรื่องกับพี่ ลายมือพี่ขาดหมัดที่หนักมาก
พี่ว่าตอนนี้พี่ยมเขากำลังฝันอะไรอยู่อะ
ดูสภาพแล้วกูว่ามันกำลังฝันว่ากรรมการกำลังนับแปดอยู่ไอ้วะ ยม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สู้ สู้สู้นะ สู้ครับสู้ครับสู้
โอ้ยยม
สู้
เป็นยังไง
นี่มึงฝันว่ามึงกำลังต่อยมวยอยู่จริงอะเนี่ย
เออ
ต่อย เฮ้ยใช่กูโดนต่อยเนี่ยวะ
เออ
มันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ย
พอเลยพอเลย
มานี่เลยมานี่
ฮะ
พอเลยนั่งเลย
นี่ เขากลับไปแล้ว
เออ
เอ้า
เจ๊นะต้องไปนั่งขอโทษเขาอยู่ตั้งนานกว่าเขาจะยอมอ่ะ
เจ๊จะไปขอโทษมันทำไมนะฮะมันด่าอาหารเจ๊นะแถมยังต่อยหน้าฉันอีกเนี่ยฉันไม่ยอมนะ
แล้วจะให้เจ๊ทำยังไงกระโดดถีบขาคู่ใส่เขาหรือไง เขาเป็นลูกค้านะ ถ้าเราจะทำงานบริการเราก็ต้องมีความอดทนยังไงลูกค้าก็ต้องถูกเสมอไม่อย่างนั้นอย่าคิดเลยว่าจะเป็นเจ้าของร้านอ่ะ
ใช่ อย่างเจ๊เนี่ยความอดทนนี่เป็นหนึ่ง คิดดูที่เปิดร้านมากี่ปีแล้วหาสามีไม่ได้สักคนยังทนหายใจพะงากพะงากอยู่มาได้เลย
ไอ้จวบ
ครับ
ฉันคนนะไม่ใช่ปลาพยูนเกยตื้นที่ได้มานอนหายใจพะงาบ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 อ่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะ ก็เห็นตั้งแต่เปิดร้านมาก็ดูมันการทำงานก็ง่ายๆสบายๆนี่
โอ้โหไม่อยากจะพูด เห็นเจ๊เนี่ยนะทำงานสบายๆยิ้มหน้าบานทั้งคืนเนี่ยนะก็เพราะว่าเจ๊ต้องบริการลูกค้าถ้าลูกค้าเขาเห็นว่าเจ๊นั่งหน้าบึ้งเป็นอึ่งปวดอึเขาจะเข้าร้านไหม
น่าสิอย่างเจ๊นักสายยิ้มแก้มนะปีลูกค้ายังไม่ค่อยจะเข้าเลยแล้วหน้ากับขาหมูเน่าอย่างพี่ยมมันจะมีใครเข้ามา
มีสิวะไอ้วอก หมาไง หมามันเข้ามากินขาหมูเน่าไง
นี่ไอพี่อู๊ดไอ้วอก เขามีแต่คนล้มมาห้ามข้าม แต่มึงสองคนเนี่ยโดดข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาแถมยังตีลังกาเกี่ยวมาทับกูอีก ซ้ำเติมมันเหลือเกินนะมึง เฮ้ย แล้วน้องพีทอะน้องพีทกลับไปแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้ย อะสวยแวว